ผมช่วงนี้ก็มีข่าวไอทีต่อเนื่องจากช่วงเบรกที่เบรกแรกนะครับผม
ครับ
ข่าวแรกเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับ Elon Musk นะครับผม
อีลอนมัสก์นั่นเอง
มาอีกแล้วเหรอค
ซึ่ง
โอ้โ
รับ คุณมิสเตอร์
ผู้
ห
Elon Musk นี่เขามาเป็นประจำเลยนะ
Elon Musk เนี่ยผู้ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นโทนี่สตาร์คแห่งโลกความเป็นจริงนะฮะ
โอ้ ฮะ
คือเขาได้ก่อตั้งบริษัทมาหลายบริษัทมาก
ครับ
SpaceX คือบริษัทที่อยากจะยิงกระสวยอวกาศขึ้นไปบนอวกาศ
ฮะ ฮะ
เทสลาคือบริษัทที่อยากจะทำรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้แรงยิ่งกว่ารถสปอร์ต
โอ้โห
นี่
นี่
ครับ
มี Solar City บริษัทที่จะทำพลังงานทางเลือกที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยให้กลายเป็นพลังงานหลักให้ได้
โอ้โห สุดยอด
Neuralink บริษัทที่จะสามารถเชื่อมสมองคนให้สั่งการคอมพิวเตอร์ทางคลื่นสมอง คือให้คิดแล้วก็ทำงานได้เลย
นี่
คือแต่ละอันดูโอ้โห impossible
ครับ
มากๆ ล่าสุดครับก็เมื่อปีที่แล้วแกรถติดอยู่บนถนน
ฮะ
แกก็แบบว่า รถติดจัง
เบื่อ
แกก็เลยพิมพ์บอกว่าเบื่ออยากสร้างบริษัท Boring Company
บริษัทเบื่อจัง
เบื่อจัง Company
แล้วจะทำอะไรอะบริษัทเนี้ย
ฮะ
บริษัทนี้นะครับมีแนวคิดก็คืออยากจะขุดอุโมงค์ใต้ดินเพื่อที่จะทำเป็นเครือข่ายรถยนต์ความเร็วสูงนะครับผม
ฮะ ครับ
คือ boring นะนอกจากแปลว่าเบื่อแล้วแปลว่าขุดก็ได้ด้วย คือเดี๋ยวอยากให้ดูวิดีโอนะครับว่าแนวคิดของ Boring Company เป็นยังไงนะฮะ
ไปดูเลยครับ
ครับผม
โอ้นี่อุโมงค์ขุดอย่างนี้
ก็คือเขาจะขุดอุโมงค์สมมติเราวิ่งมาในรถวิ่งมาในท้องถนนเนี่ยแล้วรถมันติดทำไงถึงจะสามารถเดินทางไปอีกจุดหนึ่งได้โดยที่รถไม่ติด
ฮะ นี่ นี่
เพราะว่าปัจจัยในการรถติดมันอยู่บนท้องถนนนั่นแหละ
มันจะมีแท่นอยู่บนถนนแบบนี้ครับ
ครับผมคุณเข้าไปในแท่นปุ๊บแล้วแท่นจะส่งคุณไปข้างล่างครับ
เฮ้ย ลงไปทางด่วนข้างล่าง
และข้างล่างจะเป็นทางด่วนแต่เราไม่ได้วิ่งเอง
ฮะ
ไอ้เจ้าแท่นเนี่ย
ไปทั้งแท่นเลย
มันจะเหมือนกับแท่นที่อยู่ในซูชิสายพานนะครับ นั่นแหละครับผม
<laughs> นึกภาพออก
แต่มันจะเป็นแท่นที่วิ่งด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด่วนแล้วก็ นำคุณไปถึงปลายทาง แล้วพอคุณถึงปลายทางปั๊บคุณก็ขึ้นมาจากอีกข้างหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะไปกรุงเทพพัทยา
ครับ
ขึ้นอีแท่นนี้ไป 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ๋อ สมมุติเรามีธุระกลางทางครับเราอยากจะยูเทิร์นกลับไปแวะเข้าห้องน้ำนิดนึงทำไงฮะทำไงฮะ
อ่ะ ไอ้ลืมของอะไรเงี้ยฮะ บ๊ายบาย
ครับ สมมติว่าเหมือนในหนังละครเรื่องหนึ่งอะนะที่มีอะไรแหววๆกันอยู่อะ
ฮะ ครับ
แล้วปวดดักขึ้นมาทำไง
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่ต้องถ่ายใส่อะไรกระเป๋า LV กันเลยหรือไง
ต้องอดทนที่ความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึงปลายทาง
เอางี้คือแนวคิดเขาคือว่าอยากจะทำโครงข่ายการเดินทางใต้ดิน ทีนี้ครับมันไม่ใช่แบบว่าอยากคิดแล้วก็จะจบนะ
อืม
เขาก็แบบว่ามีภาพมาให้ดูด้วย
ครับ
ก็คือว่าพนักงานของทีมนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ล่าสุดเขาแอบถ่ายภาพใน
ภาพอุโมงค์
Instagram แล้วก็มาโพสต์ครับ
นี่ ครับ
นั่นคือเครื่องขุดเจาะของ Boring Company ครับ
นี่ไง
ไอ้เจ้าตัวไอ้แคปซูลยักษ์ๆสีเงินเงินน่ะ
โอ้โห โอ้โห
นี่หน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นอย่างนี้เลย
ซึ่งเครื่องขุดตัวนี้เนี่ย พอเขาเอาภาพมาโชว์เสร็จปั๊บเขาลบออกก่อนครับ
ครับ
เพราะว่ามันแบบว่ามันเป็นความลับอยู่
อ้าวเหรอ
แต่ความเจ๋งของเจ้าเครื่องขุดตัวนี้คืออะไรครับ
คืออะไรครับ
ก็คือทุกทีหัวขุดที่จะขุดอุโมงค์เข้าไปเนี่ย
ฮะ
พอขุดเสร็จแล้วอ่ะไอ้ข้างหลังที่มันขุดเสร็จอ่ะมันเป็นโครงสร้างใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่ทำโครงสร้างคือคานมารับพวกนี้มันจะถล่มลงมา
อืม ใช่
ซึ่งการที่จะต้องมาให้รถขุดไปก่อน แล้วก็ทำทางเชื่อมไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ตามเข้าไป
มันเสียเวลามาก
ตัวนี้
ตัวนี้ครับขุดไปทำ ทำโครงสร้างไปขุดไปทำโครงสร้างไปขุด
โห
ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆคือมี
อืม
โห
ไอ้ภาพโครงสร้างใหญ่เดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่ง
โอ้โห
อ่า
เนี่ยภาพนี้ครับ
อ๋อตัวนี้
ขุดเสร็จดามขุดเสร็จดาม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ assembly ไปเรื่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆเลย
เดินหน้าไปเรื่อยทีเดียวจบ
โอ้เจ๋งมาก โอ
โอ้โหผมว่าช่ว
มี
้
งแรกเนี่ย
คนเขาบอกว่า
อาจจะขุดไปแล้วเจอรถไฟฟ้าใต้ดินนิวยอร์กก่อนเลยนะฮะ
อ๋อ คุณ
ไม่เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ครับพี่ตะกวง
ครับ
เดี๋ยวรถไฟก็พังหมดกันพอดี
คือประเด็นคือโครงสร้างใต้ดินมันมหาศาลอยู่เลยด้วย
คือ
tube พวกเนี้ยไอ้นี่
ใช่
ฮะ
จะไปทำนี่มัน challenge มากๆเลย
อ๋อ
จำได้ไหมว่าก่อนนี้เขาเคยจะทำ
เออ
loop ไอตัว loop ที่แบบว่าเป็นท่อโดยสารวิ่งความเร็วสูง
วิ่งความเร็วอ่ะ
อ่า
นั่นคือข้ามเมือง
ครับ
ครับ
ในเมืองใช้ Boring
ครับ
นอกออกนอกเมืองใช้ไอ้ loop นี่
ใช้ลูป
โอ้
ขึ้นอวกาศไป SpaceX
ไป SpaceX
ขี่รถในเมืองด้วยระบบอัตโนมัติใช้เทสลา
โอ้โห
อ่า
กลับถึงบ้านเป็น Solar City มีไฟฟ้าใช้
โอ
และอ้ยากจะสั่งอะไรก็ไม่ต้อง
ครับ
มานั่งกดมือถือสั่งได้คลื่นสมอง
อย่างที่ Elon Musk กำลังบอกว่ารณรงค์ที่คนซื้อรถครับ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้แล้วรถไฟฟ้าใต้ดินเอารถไฟฟ้าใต้ดินออกไปเลยแล้วกัน
มีคนเข้ามาถาม Elon Musk เขาบอกว่า
ครับ
พี่ครับถามจริงครับพี่โปรเจกต์พี่แต่ละตัวโคตระเป็นไปไม่ได้เลย
เออ
พี่เอาเวลาไหนมาทำครับ
นั่นน่ะสิ
เขาบอกก็ไม่ยากนะเขาใช้เวลาแค่ 2-3% ของวันหนึ่งกับไอ้ Boring Company แค่นั้นเอง
เหรอที่เหลือเป็นเงินล้วน
แล้ว ไม่ครับที่เหลือคือเป็นเจ้าหน้าที่ของเทสลากับเด็กฝึกงานครับ
อ่า
ๆ
อ่า
เด็ก
อ๋อ
อ๋อเด็กเด็กฝึกงาน
ฝึกงานเนี่ยกับคนทำเทสลาดีไซน์ไอ้เจ้ารถขุดพร้อมระบบ assembly ทำอะไรเงี้ย
โอ้โหเด็กฝึกงาน
เหรอ
นั่นหมายถึงอะไรผมเชื่อว่า Elon Musk เนี่ย
ครับ
ไม่ได้แค่เป็นนักธุรกิจที่แบบว่าคิดอะไรอย่างเดียวนะเขาดีไซน์เรื่องของคนแล้วการเรียนรู้ของคนด้วยเพื่อให้ลูกน้องสามารถทำงานแทนตัวเองได้ไง
ครับ อืม เยี่ยมมาก ครับผม
นี่สุดยอดนะครับ
นะ